เป็นอะไรกันจะต้องมายุ่งกับสามสัปดาห์ติดกัน เจอกันในห้องกูรอมึงอยู่
Warrior Owen Switch ค่ะ
กลับไปลาทีมกับ master ของคุณได้เลยค่ะ
ขอบคุณมาก
ช่วยทีมเราตลอด
ขอบคุณมาก ไปค่ะ เรารู้สึกพอใจในในผลงานตัวเองมาก แต่ถ้าทีม Master ลูกเกดแพ้ทีม Master นิสาหรือทีม Master นิกกี้กูจะไม่ว่าอะไรเลย แต่กูแพ้ทีมลิเดียกูไม่เข้าใจ
เช่นกันค่ะ
แค่นี้ไปเจอกันในห้องกูรอมึงอยู่ เดี๋ยวก่อนลิเดียรอก่อน สนามเนี่ย Children's Playground ค่ะ Adult Playground is online ค่ะ